สวัสดีค่ะพี่น้องกับเราก็ช่องน้องรถเมย์นะคะ ตอนนี้ห้องกำลังไลฟ์สดอยู่ที่สำนักงานค่ะ ตอนนี้กำลังเกิดซึกกันเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังสื่อเกิดซื้อกันเกิดขึ้น
วัด
ตอนนี้นะคะ
สวัสดีแม่พี่ไรด้วยนะครับสวัสดีแม่พี่ไรด้วยนะครับทีนี้แม่แม่พี่ไรเนี่ยเหรอสิมาให้ค่าสบู่เฮา
ตอนนี้แอด แอนอ่า
เดี๋ยวเจ้าอีกเจ้ายังไงเจ้ายังไงยักใบ
ตัดก่อนเตย ตัดก่อนเตยนะ
เจ้ายังไงยักใบ
ตอนนี้แอดมินโมกำลังเป็นโจทย์ค่ะ
โอนแล้วแม่โอนแล้ว
ตอนนี้แอดมินโมกำลังถึงลุ่มเพราะว่าผู้ใดถึงผู้ใดได้มา
ไปแม่ครับไปแม่
อะไรกันจะเมื่อคืนเมื่อคืนกูหักกัน
บัตร
เอานักนักแม่ว่าเอานักนักแม่ว่าเอานักนักนะ
บักลาน้องของเอ้ย
แม่ว่าเอานักนักก็แต่เราจะเอาเงินคืนได้เราว่าเอาบอลบนนักนะ
เอาแต่งเป็นดำดงเออ
พี่น้องหนูอะหนูหักก็อาบน้ำมือคืนนะ
ฮะ อ่ะ
เอาไปโลดเอาไปโลดโลดดังน้ำใส่ดังน้ำใส่ดังน้ำเออ
มันเลี้ยเลี้ยเลี้ย
เอาดับ ไม่ดับไม่ดับ
ตุยนะ
ดูมันหน่อยนิดหน่อยนึง
เอามันบ่ออกมันบ่ออก
ติด ก็ติด
สีฟ้ามือค่ะ ขอบคุณแม่ทัพทิมนะคะ
เอาพี่น้อง อ้าว อีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ
บอบอมีสบู่
อันนี้ อันนี้เอาจากใบสิบใบเนาะ
บอบอมีสบู่บ่มีสบู่
เอาพี่น้องของพี่รถมีสิบใบนะครับ
บอค่ะบอเอาค่ะสิบใบหาสิบใบ
แม่แม่บอเปลี่ยนเป้าหมาย
คันพ่ได้หาสิบใบฉันว่าหาบ่ให้ท่าค่ะ
ตีสามคนพี่น้อง นักดนตรีสามคนอาจารย์โดนอาจารย์ต้อมอาจารย์ดำขอสิบใบพี่น้องขอสิบใบ
เจอเจอเจอแน่
อาจารย์นักดนตรีก็เจอค่ะ
ว่าฉันทีครับ
ท่าบ่ท่ากูยิงทุกบริ
เออ
จะที่ท่าบ่ท่าจานดำก็ได้ไปเสื้อไม่เด้
เฮ้ยผู้หมานให้แล้วสิบใบน่ะเราของนักดนตรีน่ะ
ฮะ
ไปยี่สิบไป เว้ยขาดตัวเพียงพูด ต่อต่อต่อแท็กเศร้าไหวเลย
พ่อแม่ยังนั่งอยู่นี่พ่อแม่ได้นั่งเบิ่งสลิปคนโอนให้
เอา แต่ นักดนตรีได้แล้วสิบใบแล้วอีกสิบใบนะ
ยี่สิบไปให้เฮ็ดเลยครับ
พี่น้องของครูหมานได้มาแล้วสิบใบ
ไปให้ให้เฮ็ดระดับ
มาเห็นอาจารย์ดำเด้อดิ
พี่พี่ ผู้หมานก็เอาน้องรถเมล์หนักๆ
หาเอาบอของรถเมล์ขันบ่ได้หา
นี่
บอ
เพิ่นโอนแล้วเพิ่นโอนอันไป
หาสิบใบ
ของครูหมานเอาแล้วสิบใบนี่
ไปสามสามนาที
ของครูหมานนี่ เอาน้องรถเมล์หนักๆแล้วว่า
หา หาสิบใบหาสิบใบ
โอ้หนักโอ้
หาสิบใบหาสิบใบ
ต่อเครื่องต่อเครื่องสามสิบใบ
ของไผ่
ต่อสามสิบใบ
ได้สิบใบแล้วสันได้ยี่สิบ
ทุกคนบอก คือจังอ่ะทุกที่ไปเข้าค่ายอะ
ของใครลูกเสีย
ก็ยังซุ่มเลี้ยนรอดอกไปนะ
เมืองหนากันคือยังอยู่กับเขาต้นไก่
โอ้ยช่วยด้วย
แต่แม่งก็คือ
มาที่แหบเป็นคู่เบือ
เอ้ย
หน่อยผมเลยมันมันก็ติดอ่ะ
ต้องงอบมอบ
โอ้ยกะสิมันโพดบ้างเนี่ย
แล้วไม่ใช่เอา
พากันถือหมอ
ไม่ได้เอามาหมอเดียวนะคะหมอหนึ่งกับหมอนี่นะคะ
พี่น้องของพี่รถเมย์สามสิบใบนะครับ ตอนนี้ได้สิบใบแล้วขออีกยี่สิบใบนะ
เล่นเล่นแล้วนั่น
อ้า
ครับ
แม่เล่นตลกแม่มึงสิตอบบ่ตอบ
ไม่เอา
ถ้าหน้าดำแล้วก็ยังลูกผมไม่พอว่ามีแม่นี่เนาะ
ไปผ้ามูลิน ใช่ไหม
โอ้คิมินโม
ไปหาแนวผ้าหมูเหรนได้โมก็ได้ โอ้
ใครว่าเอา
แล้วพ่อส่งบัตรประมาณนี้
คน
คนส่งยังหาเจ้า
อ๋ออันโอนเงินให้ค่านั่น
พี่น้อง ของหัวหน้ารถมีนะครับ ตอนนี้ได้สิบใบแล้วขออีกยี่สิบใบนะครับ
อืม
ได้สิบใบแล้วอีสิบใบ
ขอยี่ขอยี่ยี่แม่จะชิมกรอบไทยอีกยี่สิบใบบ่นอ
หมอเฮามันคือเบิดความ
แม่
แม่ที่แม่ที่ชิมกรอบตัวนี้ได้
เอา
เดี๋ยว
เมืองที่
บอกคู่หมานแล้วอย่าแกล้งรถเมล์เด้
บ่
คู่หมานคู่หมานแล้วอย่าแกล้งรถเมล์แล้วสิให้อีก
อ่ะพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวชิมกรอบผู้มาเห็นเมื่อไหร่สิบใบแล้วอีกยี่สิบใบจะจัดพี่รถมีหนักๆนะครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากให้จัดพี่รถเมย์หนักๆพี่น้องอีกยี่สิบใบนะครับ อีกยี่สิบใบ
วงพี่น้องคะให้เบิ่งก่อน มันพากันเตรียมโตวถ่าแล้ว <laughs> มันถ่าแก้แค้นฉันเดี๋ยวนี้
แม่อีกยี่สิบใบเอาอยู่บ่แม่ แม่ยี่สิบใบ
โอ้ ช่วยด้วย
ลองบ่อยท่าเบิ้งเรียนรัดด้วยน่ะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนจานต้มทาแล้วพุ่นน่ะ
จานต่อมถือนวมถ่าแล้ว
แม่จะรีบกรอบพี่รถไม่อยากถือนะ
โอ้ยบอกก็ไม่ได้อยากถือปานนั้น
แม่พี่ไรจัดใช่แม่พี่ไรเด็แม่แม่แม่
แม่พี่ไรแม่พี่ไรแม่พี่ไร
โอ้มาข้ามตัวแต่คำแท่นมือนี่
งามงามโมบบุมุนหน่อยโพดโด
มันบ่ออกชีมินหมอนบอกแต่ว่าหนาหนาหนาไม่ออกที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่าสุดล่าสุดเดี๋ยวนี้มาขุด
มันบ่ออกเด้
ที่แรกเนี่ยเดี๋ยวนี้ไล่ไปใส่กับว่าไปมาเนี่ยมันแค่แค่
ที่แรกที่แรกบอกให้มาไหลพอยากมาบ่
โอ้ประเดี๋ยวที่ได้รู้
เดี๋ยวนี้มันถาแก้แค้นได้นี่
แม่แม่แม่นี่แม่ผู้ใดที่ใจดีบ่เนาะ
ว่าใจเดียวนะต้องเอาขึ้นนะแค้นนี้ต้อง
แม่ช่วย
พี่เนาะ
ชำระ
ด้วย
เขียน
แม่อีกยี่สิบใบแม่พี่รถเมล์จริงจะจัดหนักๆเลยแม่
มันมีขากรอบ
เออ
ท่าหากัน
นี่ล่ะแค่ปิ้ง
แค่หัก ทางนั้นแค่หักแล้ววันนี้
แม่แม่ยี่สิบใบแม่พี่น้องยี่สิบใบพี่น้อง
มีขาตั้งกล่องอยู่มาขึ้น
อย่า
สองสองใส่กันเลย
ออกอีกหน้าโมออกอีกได้อีกแน่นอนที่ว่าหาอีก
นั่นนั่นนั่น
ขาขาหนึ่ง
ขายแผนไม่ที่นี่มองตังกล่องอยู่
พี่น้อง
อย่าอย่าเห็นรถเมล์ถอ
อีกยี่สิบใบพี่น้อง แม่ได้จีใจดีบ่น้องพี่น้องโอ้ย
พี่น้องคะ เบิ่งรถเมล์สิถือว่ามื้อนี้
พอปูมาเนอะอีกยี่สิบใบก็ได้อะ
ควบคุมจอดก็ได้
เขาเลยยังติดหนาเจ้า
อย่าว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเบล
สองเครื่องใส่กัน
เบลใจเย็นเบล เดี๋ยวบ่เดี๋ยวโฟมล้างหน้ามาเบล
เอ้าคือบ่ได้เล่นแป้งเล่นแป้งคือเขาเนาะ
ว่าว่าผู้หนึงผู้ไอ้ปอเปแล้วก็จอบอยู่นั่น
ได้อาบน้ำอีกแล้วมื้อนี้โอ้ยหายใจยังเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวคำเดี๋ยวคำสั่งประประหารก็มาดำแน่ๆท่านว่า
หมายถึงว่าหนาดำแท้ๆตอนนี้
เออ
หนูพร้อมแล้วหมอก็พร้อมแล้ว
สีเลยสีขึ้นมู ผ้ามูเหล่นท่านว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกบอกแล้วมันไปหา มันไปหาทางมันแขนใจใหญ่มันแต่ใสหลา
ไปหาทาน
กะสีข้ามแขนใจใหญ่ปานนันตี
อยู่เฮียนอยู่หลังเฮียน อยู่หลังเฮียน หลังเฮียนเด้ออยู่หลังเฮียนกับหนาเฮียนเฮียนสีชมพู
รู้สึกว่า ฉันรู้สึกว่ามีแต่คนอันมีแต่คนหักฉัน
เด้อ
รอติดตามนะคะว่าใครมาไม่มาบ้างเด้อพี่น้องเด้อถ่ายเบิ้งได้ไหลเด้อ
มีแต่คนหักฉันรู้สึกว่ามันอยากกลั่นแกล้งฉันซะเหลือเกินเพราะ
ทานอยู่หนาเฮียนไหม
พี่น้อง
เออเออทานหมูกระทะ
พี่น้องอีกยี่สิบใบพี่รถเมล์สิได้ถึงน้ำเผาบนอ
อีกยี่สิบใบค่ะขนาดที่โดนโดนละสองสอง
มันบ่แข่งเกินหมด
เอาพี่รถไม่คือเหงือแตก
อย่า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 ฉันว่าท่านพร้อม
ก็ไอเสียรถสองดำน้ำพี่น้องซอยกันตอนนี้ยี่สิบใบ เล่นแป้งซะเที่ยวละหาใบที่มันคืนจังเดทุกคน
เอาเจ็ดใบดีตอนนี้เอาแป้งใส่อีกโม่ใส่สามน้ำเผาไปเลยนี่แป้งบ่
บ่แม่บ่แป้งบ่
มี
เอาแป้งมาใส่อีก
เล่นแล้ว
ฮะ
บ่เล่นบ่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 
แม่ครับทีมแก่พอไปกันเขารับละห้าใบจะเล่นแป้งแล้วว่ามันหนักโหดสามสิบใบแล้วว่า
บ่แป้งบ่
อัน
ทุกคนเลยทุกคน
ผู้ใหญ่บ้านจักบาทครับ
เปิดรถให้นะ เออว่าท่านเห็นอันนี้เดี๋ยวไปเอาแป้ง
ผู้ใหญ่บ้านก็เฮ็ดได้เลยพี่น้องว่า
แป้งอยู่ใส่แล้วแป้ง
ขอลอยบาทถึงซะผู้ใหญ่บ้าน
แป้งมากอีซี่ว่างไหมแป้ง
หาแป้งก่อน
อุ้ยอยู่ที่ข้างว่ะแล้วคือโอนเวอร์เกินไป
โอ้ยซื้อมาใหม่พร้อมได้แป้งนี่
แม่คือโอนเวอร์คือมาบอกลาให้ลาเล่นแป้งแน่
ขอบคุณแม่ทับทิมกรอบนะคะ
สวัสดีแม่นยังเนาะคือหนาดำ
เอาไทยนะเอาไทย
สวัสดีครับช่องหลานนะครับ พี่น้อง
ด้วย
พี่น้องเหมาบัตรเขามาสิบบาทห้าบาทพี่น้องต้องการมาจากเล่นแป้งจากเล่นนั่นกีดินมอ พี่น้องอยากให้ไส้ผู้ใดหรืออยากไส้ผู้ใดพี่น้องแจ้งมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเดี๋ยวอีกตัวนึงครับตากล้องมา
แม่จะทิมขอมาอย่างไรเนาะทั้งช่องนี่
เอาแป้งมา
พี่น้องพี่น้องมาบัตรเขามา
ไปแข่งมันไปแข่ง
อีกสิบใบ
เด้อพี่น้องเด้อ
พ่อสมเกียรติพ่อสมเกียรติคะพ่อช่วยหน่อยอีกสิบใบ พ่อห้าใบก็ได้ พี่เมย์อีกสิบใบ เบื้องหน้าทุ่งหมู
ปวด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 ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
มันก็สิอันอันตั้งใจแค่ข้างนอก
เรายังมาทานเนี่ยฝนทานความเนี่ยฝน
เขาเศร้าเรียนแล้วเขาสิเรียนแป้งไม่แห้งแล้วมาไม่หยัง
ทานความเนี่ยฝน
ถ้าแบ่งถ้าแบ่งไม่เคยเห็น
เอาของผมว่าบริเมาอยู่
เอามันห่อนมันห่อน
ถ้าแปลกที่เข้าไปนี่ผมว่าเขา
มันก็เป็นดำขาวมันต้องดำขาวกันตัว
เอาบัตรบ่ได้ตามที่ต้องการเนาะเขาเขาเจ้าก็เลยว่า
สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ พี่น้องผู้ใดอัน
บัก บักแหบมึง
เมาบัตรเข้ามาพี่น้องเดี๋ยวสิมีกิจกรรมดีๆเล่นด้วยพี่น้องเด้อ
แหบมึงใส่ศักยภาพเร็วกว่าหันนะแหบ
เบิ่งคิดเบิ่งว่ามันมันมันสิอยากเฮ็ดฉันส่ำใด มันอัดอั้นตันใจฉันส่ำใดเอา
คือว่าคือว่ามีไผไปนะพวกเธอเอา
คิดเบิ่ง
พี่น้องเพื่อบัตรเขาวงได้พี่น้องตอนนี้นะ
ถามด้วยพวกเธอเห็นกันเองแล้วพวกเธอมาเขียนเขียนพวกฉันได้ยังไง
บ่เนี่ยมันก็มันเหตุการณ์นี้มันโดนมาร่วมกันมันต้องร่วมกันเบือน
บ่ได้เครียดเด้อล่ะบ่ได้เครียดเด้อล่ะ
แม่นบักหลายเครียดคมอีหยังใหญ่เนาะใหญ่คือบ่ทันได้ไปเฮ็ดหยังให้อยู่
บ่ได้ล่ะบ่มีเด้อล่ะ
กูเริ่มเสียวแล้ว
มันบอกให้ราคาบัตรสูงไรเงิน
อืม
มาเขาไล่มาเขาไล่แม่ไม่ต้องสิเมานี่
แม่อย่า
จัดเลยสิบใบมันมาพี่รถนี่เอาไปเอาไปแม่ทีมกรอบเอาอีกแล้ว
ยี่สิบใบแล้วแม่ถ้าพิมพ์กรอบ
อืม
ไอแม่
อีกสิบใบ อีกสิบใบพี่บอกเอาสิบใบเหรียญแป้งได้อยู่
ยี่สิบใบ แป้งครึ่งนึงหมวกครึ่งนึง
เอ อคนละข้างเลยว่าซั่น
ราคา
ฉันก็ถือสองอันตัว
ตั่ว
แม่แม่
ลักลบ
แม่แม่แม่พี่รถเมย์บ่ยอมเลยแม่เพิ่นอยากได้ยี่สิบใบเป็นสามสิบใบของผู้มาน่ะแม่แม่แม่เฮ็ดจังได
ลบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พัดขอสิบใบหน่อย พี่เมย์จะแบบว่าลงลงคิมมินโม่ทั้งหน้าเลยเนี่ยเหมือนแบบเนี้ย
แม่ทิมกรอบพออีกสิบใบซะแม่ผมอยากให้เราถือคักๆตอนนี้
มีแต่คนมีแต่คนหักฉัน
แม่ห้าห้าใบก็ได้แม่ แม่ทำพิมพ์ห้าใบก็ได้
มีแต่คนหักฉันเด้
ขอ
ขอคนห้าใบก็ได้แม่
นี่ไงพูดเลย ขอพี่พัดอีกห้าใบก็ได้
อุ้ย
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ลองดู
มันแปลกเลย
ตากล้องเบิ่ง
อยู่ใส่ผสมเกียรติห้าใบก็ได้ค่ะตืมตืมกันตืม
เอา
บ่ได้ดอก
กัน
เบิ่งดูเสีย
ห้า
รถมีแม
น้องแม่
นั่นได้ห้าใบแล้วได้ห้าใบจากพี่พัดอีกแล้ว
คโคร
นี่น่ะ
ช่วยด้วย
และได้ห้าใบจากพี่พัดทางช่องหลักแล้วค่ะเหลืออีกห้าใบ
เอาเลยตาเนี่ย
ฮะความไปผู้ใดบ่เอาสีนะ
ไอ้ไอ้ดุนมัน
ความเติม
เอาเข้าลานประหารครับ
เสียดิ
เข้าลานประหาร
แต่ยังไม่ได้คนหักฉันแท้
โบราณประหาร
ร้านประหารครับขอร้าน
เอา
เดี๋ยวเสือ
ประหาร
ไอ้วะ
ฉันสีดำ
บ่เลย
บักโดนท่านใดบ่
เอาเอาเอาน้ำมูไอ้มูเอาน้ำมูวะ
เพชรฆาตเพชรฆาต
เอาน้ำมูวะ
เอาเอาเอา
อ้าวช่วยด้วย
บ่ผู้นี้แข่งมูเลย
ระวังเสียเด้อระวังเสียฉันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โบได้เคน
โอ้ยฉันยังใส่เสียสีขาวเป็นสู
เอาบริไว้หน้านะคะ
เออนี่คือคนที่หนึ่งนะครับ
คนแรกคนแรกไปแล้วครับ
ก็ปะแป้งสงกรานต์ก็แล้วกันนะครับผมพี่น้องครับ
มาพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะมันอยู่ใน
แม่ทับทิมกรอบสิบห้าใบยังไม่ได้บอกให้อีกแล้วหาใบบอก
สิบห้าใบจัดจัด
เออนี่
ลงรักเธอเขาแล้วนะไม่หยอดยาชี
พี่พี่พี่
เอาเอา
อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิพี่ไม่ได้เลยอย่าพูดมันไม่ดี
เอาแบบ รถจะหน้าไปอยู่หัวให้ไปหน้านั่นแหละเด้อ
โอ้ก็ว่าจงไม่ไปท่าแล้วมือหอมท่าแล้วมันดำมือ
นี่เด็
เหลือจำเมื่อไหร่วะเนี่ย
สู ฉันมา
มึงมาเติมนวด
ฉัน ฉัน
มึงมาเติมนวด นวดนวดเร็วๆมึงมาเห็นนวด
มีแนวหลังบ่ล่ะ
สาลีแซมเป็นสาลีสิเป็นมึงเติมนวดมึงเติมนวด
อ่าวันนี้ก็เหลืออาจารย์นักดนตรีนะครับตอนนี้
เอ้ ยแล้วจะ
เดี๋ยวรู้สึกว่าไม่ได้พากันแขนฉันเป็นพิเศษเนี่ย
อาจารย์ต้อมเจ้าขึ้นไปหยังมันผลมาเมีย
ไม่ไป
ปานนั่นบอกว่าไม่ตั้งของบอกว่าฮอดแดดสูขึ้นไปยังยังนี่
มาก็โม่ตลอดไปยังทุกคนสังเกตชอบไหลฉันจังสีเหรอ
ลงไหนเลยครับ
แฝดไปไหนครับอยู่นี่แหละจัดเลยโม่เอาดำเลยนะเห็นบอลแล้วว่า
นี่ไง เหลือเหลืออยู่นะ
มานี่มาอายมา เดี๋ยวนี้
นี่ที่ไปหาหมอหนึ่งไม่มึงโดน
อุ้ยอย่าท่าถอนมันแห้งแหล่อยู่มันสิแหล่ก็เก่า
วาย
อย่าใส่คำมาเลแต่บางแหบยังมือตึ๊บตึ๊บถ้าเป็นไม่อยู่
แม่อย่าหัวล้อลูกสิ
มาเราเรียกขอเดียนประหาร
แม่ถ้าพิมพ์ก่อนแล้วหัวหล่อรถเมล์เหรอนี่ รถเมล์โดนหนักกว่าเพื่อนพอนะ
เอาไปมาเล่นน้ำมูซ้ำมาเอาไปมาเล่นน้ำมูซ้ำมา
พี่พาเราผล
แต่ว่ามูเจ้าอย่าไปบอกใครด้วยว่ามู
ถ้าพี่ทับทิมกรอบสั่งตายเรียบร้อยพอนะ
บอแต่ว่า บอบอบอกว่าสิมูเจ้าอย่าไปบอกใครด้วยเขาจะสิว่าเขามาทำงานกัน
ผู้เจ้าหามบอกใครเด้อ
มาเร็วเร็วเร็วๆมานั่งมานั่งข้างพี่เม่เลยตายแล้ว
มาลูกมา มานั่งข้างพี่มา
มาไปอย่าไปมันมีสองกล่อง
มาเร็วหนูมารับ
ต่อร่องหลายก็มัวก็เลยโดน
หนูนั่งทางนี้
เอานี่ไงเอาเอาเอาอะไรไม่ใช่เรื่อง
ผู้ผู้วันก็มูมันไอ้โม่นี่ไอ้โม่มันผู้วันก็มู
ไป ไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องรถเมย์พี่น้องอย่าลืมไปเบิ่งได้
แต่นี้
ไปเบิ่งช่องคลิปนี้
แต่คือจังละวงเลย
ช่วยด้วย